สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปลงถ้ำพิษมาพลาดนะครับพี่คิดว่าเวลมันจะสูงกว่านี้ ดันได้มาแค่เจ็ดสิบเจ็ดเวล แล้วพี่ก็ไปลงถ้ำกลาง map ได้มาอีกหนึ่งเวลนะครับเออถ้ำนั้นก็ให้ เอ็กซ์ พี มาเยอะอยู่แล้วเนาะ โอเคครับทำให้คลิปนี้ เราเลือกไม่ได้ที่จะต้องไปฆ่าไททันว่าแต่ก่อนไปฆ่าไททันเรามาแลก artifact เล่นๆกันดีกว่ามา พี่ไม่ได้ save นะเพราะพี่ไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนกับการแลก artifact จากถ้ำพิษครั้งแรก เหมือนเขาจะให้เป็นปืนหรือเปล่าปืนที่มันต้องซื้อในร้านค้านะถ้าพี่จำไม่ผิดนะเนี่ยที่ต้องซื้อในราคาหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ย เขาให้มาฟรีๆนะ แต่ว่าปืนพี่บอกเลยว่ามันใช้ไม่ดี <laughs> มันใช้ไม่ดีเพราะว่า damage มันน้อยนะครับ อืมมาลองดู แถมแถมแถมว่าได้จริงหรือเปล่านะครับเฮ้ยลืมไอ้เย็ดเป็ดเอ้ยลืมกดรับ quest ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคไม่ได้เหรอเนี่ยอ๋อมันต้องกดรับ quest ด้วยมันถึงได้ลืมไป เอาละเอาใหม่เอาใหม่ มันต้องกดรับ quest ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเพื่ออนาคตเราทำ quest trophy room ไง quest trophy room มันจะต้องทำ quest แลก artifact ให้ครบทุกถ้ำก่อนนะครับเออถึงเราจะแลกแล้วแต่เราไม่กดรับมันก็ไม่นับนะ โอเคมากดรับ quest ก่อน นี่นะครับ Artifact of Immune Immune อันนี้เนาะ อ่ากดรับมา มาแลกกันใหม่ครับ อ่าดูว่าครั้งแรกจะได้หรือเปล่า ได้ปืนหรือเปล่านะปืนโคตรแรงเลยยิงโกโด้ประมาณสิบที <laughs> แทมแทมเห็นไหมได้ปืนนะครับเออเนี่ยดูดิ ปืน armor แค่หกสิบห้าเอง มันใช้กระสุนอะไรวะอยากจะรู้เหมือนกันวะไม่เคยใช้นะเคยใช้อยู่แต่จำไม่ได้อะน้อง ลองยิงดิ อ๋อมันไม่มีกระสุนมันก็เลยไม่ยิงเนาะ มันจะเป็นกระสุนแม่มกัดอะแต่ว่าต้องคราฟกระสุนใส่ก่อนหนึ่งหนึ่งเม็ดหรือเปล่าเออ เอาละครับต่อมาเดี๋ยวพี่รับ quest อีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เป็น Cleaver Artifact of Cleaver ปุ๊บ เอาละมากดแรกไป แทมแทม แทมแทมที่กดอัดปะวะดูแป๊บ กดอัดอยู่วะ โอเคได้มาเป็น hook นะครับ กับชุดชีตินถ้ำนี้มันไม่มีอะไรอยู่แล้ว มีแต่ hook กับชุดชีตินนี่แหละแล้วก็ยาคูณสิบ สองถ้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เอาล่ะไป ไปฆ่าไททันกันดีกว่าครับ โอเคครับ บทที่มันจะเกิดยากก็เกิดยากจริงๆนะ พี่ไล่กดไทริ save ตั้งแต่เช้าอ่ะเออพี่เปิดคลิปมาตอนช่วงเช้าของในเกมใช่ไหม เออแล้วมาถึงเกาะคาโน่ก็ไล่กดมาเรื่อยๆนะครับจนมืดจนดึกเลย พอมันจะมาให้พี่ได้อยู่เลย โอเคครับผมก่อนอื่นเลยพอมาปุ๊บแบบนี้นะครับ ให้เราออกไป save ก่อนเลยนะ เพราะว่ามันอาจจะพลาดพลั้งได้นะครับ เออ อย่าประมาท อย่าประมาท แล้วก็ระวังด้วยนะครับ บริเวณเกาะคาโน่อะ หาดมันตื้นนะ ถ้าเราเข้าไปลึกมากแบบนี้อะเข้าไปลึกมากแบบนี้ปุ๊บ แบบเนี้ย บางทีอะเรากลับลำมาอย่างเงี้ย มันอาจจะติดบั๊กแล้วแบบว่าทำให้เราเคลื่อนไหวช้า อาจจะโดนไททันมาถึงตัวแล้วกระทืบตายก่อนได้นะครับ ให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ตรงนี้มันหาดมันแบบว่ามันกว้างอ่ะ เออ มันหาดมันไกลอ่ะ เออ จะพูดว่าไงวะ เอาละมา ล่อมันลงมาเลยฮะ ปั๊บก็ให้ มา ลุกมา อาจจะวึดไปหน่อยนะ โอเคมันมาแล้ว เอาละ มายัง มายัง มองยากว่ะ ลองดูในน้ำนี่ขามันลงมายัง น่าจะลงมาหน่อยหนึ่งแล้วมั้ง เอาละรออีกครับ ใช้เป็นปืนดีกว่าง่ายดิ ใส่กระสุนไป ใส่กระสุนไป ลงมาดิพี่อยู่ไหนวะน่ะ ไม่เห็นตัวเลยเนี่ย อยู่ไหนวะนู่นเหรอ ใช่ไหม ตาไม่ค่อยดีด้วย ปั๊บก็ให้ โดนปะวะ มันมืดไปหน่อยวะ ลงมาครับ ลงมาครับ เนี่ยเรื่องของการล่อมันลงมาก็ยากอยู่นะ พยายามออกไป save เป็นพักก็ดีนะครับ พอล่อมาลงน้ำมาได้ก็ออกไป save อีกรอบนึง อย่าไปประมาทนะครับ เดี๋ยวจะได้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่เริ่ม พอเลือดมันลดมาครึ่งนึงก็ออกไป save อีกประมาณเนี้ย เราเล่นโหมดออฟไลน์นะครับ ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ มันไม่ลงมาสักทีวะเนี่ย นานแล้วเนี่ย โมโหแล้วนะ แสงก็มืดเหลือเกินไม่กล้าเข้าไปใกล้ เอ้ย เออ มา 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 มายังเนี่ย โอเค มา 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 มาครับ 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 พี่น้องครับ โอเค มาแล้ว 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 มาเร็ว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  เดี๋ยวพอมาลงมาในน้ำพี่จะออกไป save อีกรอบนึงนะ พี่เสี่ยวตาย โอเค ต้องซ้ำ ต้องซ้ำ มันเริ่ม มันเลี้ยวกลับอีกแล้ว ซ้ำก่อน ซ้ำก่อน ซ้ำไปอีกดอกหนึ่งมา มา มา ว่ายน้ำตามมาดิ มาดิ มาดิ ตามมาดิ เอาละ มาลงมาแล้วล่ะ พี่ว่า ใช่ไหม เอาละครับ ผมลงมาแล้ว จังหวะนี้ก็ต้องรอให้มันไปไกลหน่อยไหม ธนูได้ปะ เออ ใช้ธนูดีกว่า เผื่อมันจะโกรธนะครับ เอาอีกสักดอกหนึ่ง ขามันยังถึงพื้นอยู่เสียวปะ ยิง ปึ๊บ ปับ โดนไหม เหมือนจะไม่โดน เอาใหม่ดิ อย่างนี้จะโดนไหมเนี่ย อย่างเงี้ย ยิงไป ปับ โอเคฮะ ไปฮะ นี่ฮะ เสียวอยู่ มันกระทืบได้ มันจะกระทืบได้อยู่ พี่ออกไป save อีกรอบนึงดีกว่า พี่เสียววะ <laughs> โอเคฮะ เอาละฮะ กลับมาแล้ว เอาละ ตายก็เริ่มใหม่ตรงนี้ เอาละครับ เออ อย่างนี้ได้อยู่ อย่างนี้ได้อยู่ ฟันแม่งเลย เอาละฟันแล้วนะ ฟันแล้วนะครับ อุ้ย กระทืบได้ เรียบร้อยฮะ กระทืบได้ฮะ เห็นปะ แม่ง เอ้ย ขาไม่ถึงพื้นก็กระทืบได้ไงวะ งงเลยวะ โลมากูไปแล้ว <laughs> โอเคครับ ออกไป re-save ได้ แม่ อะไรวะ ขามันก็ไม่ถึงพื้นนี่หว่า เดี๋ยวต้องลองไปฟันหัวดูน้อง อ่ะมาเริ่มกันใหม่ครับผม บอกแล้วว่าฆ่าไม่ตายนะครับฮีล่าฆ่าไม่ตาย เอาลองดูขามันนี่ขามันถึงพื้นไหม ขามันก็ไม่ถึงพื้นนั่นเห็นไหม แล้วมึงกระทืบได้ไงถามจริง โอ้ยมึงกล้ามากกระทืบกูตายไปเถอะฝันหัวมันดิ โชโชโช เอาละมันไม่กระทืบแล้ว แต่มันจะเลี้ยวเข้าดิ ไม่สนใจฟันไปก่อน ฟันไปฟันไป เดี๋ยวไม่ได้กินยาเพิ่ม damage แต่กินเท่าหน่อยดีกว่าวับ เอาละหนึ่งขาไม่ถึงพื้นแล้ว แน่นอนขาไม่ถึงพื้นแล้วน้อง นั่นไงกระทืบได้เลยเห็นปะ กระทืบใหญ่เลยวะ เอาเลยผมไม่รีบผมไม่รีบ กระทืบใหญ่เลยกระทืบใหญ่เลย ยังไงมึงก็ตายอ่ะไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอ่ะไม่จมน้ำตายเองมึงก็โดนกูฆ่า ลงมาดิ ยิงแม่งล่อลงมายิงมันลงมายิงมันลงมายิงมันลงมาลงมาเลยมาเลยมาเลย มาเลยตามมาเลย เอาดิกระทืบดิ พี่มีเวลาทั้งวันนี่น้อง ยิงแม่งเลยเอามามาลงมาลงมา เอาดิครับเสียงดังจึกเมื่อกี้ เอาละไม่ถึงพื้นแล้วใช่ไหม ฟันหัวนะฟันหัวนะ ฟันหัวแบะนะ มามาฟันฟันไม่ได้ฟันไม่ได้ไม่โดนวะ นั่นแหละนั่นแหละมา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 ไม่โดนวะ มา สี่ทีสองทีเอาหมด มันจะเข้ามาข้างในข้างในอีกวะ มาตรงนี้นี่มา มาที่มาข้างในนี่มาตรงนี้นี่มาตรงนี้นี่ มาตรงนี้นี่ เออเลี้ยวไปเลี้ยวไปเออนั่นแหละมา ดาบมาครับจังหวะนี้ฟัน ฟันไปครับ มันขยับตัวเมื่อไหร่รีบหนีนะ เข้าฟันเข้าเท่าไหร่วะเนี่ย แปดร้อยเองอะ ฟันเข้าครั้งละแปดร้อยเองนะครับน้อยมากอย่าไปไหนเออนี่แหละอย่างนี้แหละยาวๆเลยทีนี้ ล็อกไว้ปึ๊ก ยาวๆ เอาละครับผมเหลือหมื่นสอง หมื่นสองนี้ขอไป save หน่อยวะเสียววะเขียนเริ่มใหม่ เพื่ออ่ะอ่ะอ่ะ โอเคฟันต่อฮะฟันต่อฮะ เอา หรือไปเก็บกล่องเอ็กซ์เพลโนตก่อนดีวะเหลือสักประมาณเก้าหมื่นเข้าไปเก็บดีกว่า เฮ้ยมันกระทืบมันกระทืบตัวแดงก็แวบใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ เหลือเหลือแสนเดียวแล้วคุณนี้ก็พูดหมื่นอยู่ได้ เหลือแสนไม่ใช่เหลือหมื่น เหมือนขามาถึงพื้นมาเสียววะ เดี๋ยวรอไปอีกหน่อยดิ เดี๋ยวมันนี่นี่พี่ เนี่ยเลี้ยวมาดิ ลองเอาโลมาไปกัดดิมันจะเลี้ยวออกไหม เฮ้ยตัวแดงอยู่ว่ะ เมื่อกี้ตัวออร่าขึ้นแดงอยู่ว่ะ เนี่ยตัวแดงอยู่เนี่ยเสียววะเนี่ย โอเคเลี้ยวออกงี้แจ่มฮะแจ่มครับจังหวะนี้แหละจังหวะกลับตัวนี่แหละเอาแม่งเลย เหลือแสนเดียวแล้วเหลือแสนเดียวแล้ว ขออีกหน่อยขออีกหน่อยจะเก็บเอเพอร์โนตต่อ เอาละครับผม เหลือเก้าหมื่นถ้าเหลือแปดหมื่นเมื่อไหร่คือมันจะหนีไปกลางทะเลนะครับ ฟันไปฟันไปก่อนมีจังหวะฟันไปก่อน เอาละไปเก็บไปพนุรถก่อนน้อง เอออ่ะอ่ะไปก้อนนี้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  ใช่หน้าใช่ละก็น่าใช่ละ ปึ๊บใช่ปะลงมาดูดิ นี่ไง แถวนี้แหละน่าใช่ละ เดี๋ยวเร็วเดี๋ยวสัตว์มา อยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอนี่ไงนี่ไง ปึ๊บได้แล้วฮะ ปิดไปเลยปิดไปเลย ไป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  ไททันอยู่ไหนวะเนี่ย ไททันกูอยู่ไหนวะ เอาน้องวนหาไททันก่อน น่าจะไปทางนี้นะ มีเวลาสิบห้าที ดูดิจากเวลเจ็ดสิบแปดนี่จะถึงเวลอะไรนะครับพี่ว่าน่าจะได้สักสี่เวลอย่างน้อยอะ แปดสิบถึงหรือเปล่าวะไม่กล้าหวังเยอะแล้วหวังเยอะแล้วไม่ได้ โอเคน้องหาไม่เจอ วนรอบแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าต้องแบบว่าไป resave อะ เพราะว่าถ้าเจอตอนนี้ก็ไอ Explorer Note ที่ได้มาอาจจะไม่ทันนะครับ ไม่รู้มันหายไปไหนนะทั้งๆที่พี่ก็ไม่ได้ออกเกมนะ ไม่เป็นไรดีที่เรา save ไว้ไง เอาล่ะเรา save ไปตอนที่มันเลือดเหลือหนึ่งแสนสองหมื่นโอเคได้อยู่ ไม่ใช่เข้าเกมมาหายนะ อย่าบอกว่าหายนะโอเคยังอยู่วะ ยังอยู่ก็ฟันดิวะ ฟันต่อฮะ อ่าฟันต่อครับผม เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ดูดีๆว่ามันอยู่ตรงไหนนะ เหมือนเดิมครับ save ไว้แม่งช่วงนี้แหละ เอาอะไรมาขยับให้มันขยับไปก่อน เหลือเก้าหมื่นเก้าโอเคไปเอา Explorer Note ก่อน เราอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมองไปเห็นเสาเขียวโอ้ไม่อยู่กลางน้ำแล้วนี่ว่า โอเคมันอยู่กลางน้ำอยู่ตรงนี้นะ พี่ดูก่อนว่า Explorer Note มันอยู่ตรงไหน ถ้าเกาะอยู่ตรงนี้ Explorer Note มันอยู่มันจะมันจะมีนั่นอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เอาละอธิบายไม่ถูกแต่พี่ไปถูกอยู่ นี่ไง เห็นหางเห็นหางมันอยู่ เรายังเห็นหางมันอยู่นะ Explorer Note มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ ตรงนี้ก็มีกล่องหนึ่งนะ อ่าตรงนี้ก็มีกล่องหนึ่งเอาตรงนี้ก็ได้มา เดี๋ยวตรงนี้ก็มีกล่องหนึ่งนะครับจะวิ่งไม่เอาเลย ปึ๊บเอามา เมื่อกี้เราไปไกลเกิน ตรงไหนวะนี่ไงมาได้มาแล้ว ปิดไป ไปไปเดี๋ยว raptor มา ตรงนี้สัตว์โหดเยอะ เอาได้มาแล้ว ส่วนไททันก็อยู่ตรงนี้แหละนี่ไงโอเคได้มาแล้วครับ เมื่อกี้เราไปนั่นเกินเฮ้ยจังหวะนี้ฟันได้สบายเลยเนี่ยน้อง ขาแบบนี้จะเว้นมันจะจมน้ำตายก่อนนะ มาดิมาดิมาฟันเลยยาวๆ โจ๊ะ เฮ้ยกระทืบได้ไงวะ ขาไม่ถึงพื้นกระทืบได้เหรอเดี๋ยวนี้แม่งแก้มาไงวะ เย็ดเป็ด ไม่เป็นไรดีว่าเรา save ไว้อะน้อง ไอ้ขี้โกง เอาละครับกลับมา มาเอากันใหม่ ดูดิ เฮ้ยเฮ้ยกระทืบกระทืบตัวแดงไม่แดงเราเป็นไรตัวแดงอ่ะ อย่าตัวแดงดิ เมื่อกี้ตัวแดงเฉย เอ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เอาละครับมาเอาให้เหลือสักแปดหมื่นเก้าหมื่นก่อน จะไปไหนเราจะไปไหนจะตายแล้วน่าจะตายแล้วน่ามา ฟันไปก่อนครับเป็นจังหวะฟันไปก่อนแล้วค่อยไปเอา Explorer Note และการที่เราได้ Explorer Note ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ พอเราเข้าไปเก็บมันอีกทีอ่ะมันจะไม่ขึ้นรูปนะ แต่ว่าคูณไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่ามันจะคูณหรือเปล่านะครับตอนนี้เหลือเก้าหมื่นแล้ว เอาละมันอยู่ตรงไหนนะอีกทีดิ ตรงนี้อ๋อนี่ตรงนี้ไงน้อง มันจะมีไอ้นั่นอยู่ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะมีเกาะอยู่ นี่ไง เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาไปเอาอีกทีนึง จะดูว่ามันคูณสองหรือเปล่านะ ไปลูกไป ทีล่าสู้สู้ทีล่าสู้ตาย เอาละครับไปเก็บกองเก็บกองไหนวะ ไหนวะวันนี้วันนี้ปึ๊บอ่ะ เนี่ยมันขึ้นมาอยู่อ๋อโอเคมันคูณสองอยู่น้องมันขึ้นคูณสองอยู่แต่ว่า มันไม่ขึ้นรูปไปเฉย ครับปุ๊บไปฮะอุ้ยมาแล้วมาแล้ว อุ้ยเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เอาละคราวนี้มันจะกระทืบกูไหม มันไปกลางน้ำเหมือนเดิมไหมน้อง คราวนี้เราไปฟันหัวดีกว่าวะ ไปฟันหัวมัน มันน่าจะฟันไม่ได้เฮ้ยมันน่าจะกระทืบไม่ได้เออ <coughs> เฮ้ยเมื่อกี้มันตกใจหรือเปล่าต้องกัดมันทีก่อน อ่ะ โอเคถ้าทำให้มันรู้ตัวกันว่าเฮ้ยมึงอย่าโกงนะเว้ย เมื่อกี้มันตกใจมันเลยเผลอบั๊กเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เอาละคราวนี้น่าจะไม่กระทืบแล้ว ปึ๊บเอาละครับผมยาวๆไปถ้าเหลือแปดหมื่นเมื่อไหร่คือเราสบายใจได้มันไม่กระทืบแน่นอน เอาละครับผมมันไม่กระทืบแล้วถ้าเหลือแปดหมื่นแบบนี้ มันจะหนีตายสุดชีวิตนะครับ ฮะอ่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 ะบอกมึงแล้วไงมึงก็รอด <laughs> มึงก็ไม่รอด บอกมึงแล้ว เอาละครับ เจ็ดหมื่น คอยดูตัวเลขที่เป็นเลือดมันให้ดีนะครับถ้ามันลงรัวๆนี่คือแบบแสดงว่ามันจมน้ำแล้วล่ะแต่ตัวนี้ไม่น่าจะจมเพราะว่า มันถูกโผล่อยู่มันบกอยู่นะครับ เอามาดูกันนะครับจากเวลเจ็ดสิบแปดเฮ้ยเป็นไรค้างวะ ค้างทำไมเนี่ยเฮ้ยตกใจ อย่าค้างสิ วัวเด้งเด้งไปเดี๋ยวครับย้อนไปไกล เอาละครับสี่หมื่น สี่หมื่นจะไปไหน หนีตายแล้วครับนายไม่กระทืบแล้วเรารู้ นายถูกออกแบบมาแบบนี้ ถ้ามันกระทืบมานี่ฮาเลยนะ เอ้ย เดี๋ยวจังหวะสุดท้ายพี่จะกระโดดลงจากหลังโลมานะครับพี่ไม่รู้ว่ามันแชร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่ที่ผ่านมาไม่เคยกระโดดหรอกแต่ครั้งนี้จะกระโดดดู เอาละครับสองหมื่นสองหมื่น เอาละครับเหลือแปดพันเจ็ดพัน หกพันห้าพันสี่พัน สองพันหนึ่งพันอีกทีดิ เพอีกทีหนึ่งไปพอแล้วพอแล้วกระโดดลงมาฟันเองดิ อ่าฮะฟันเองดู ปึ๊กโอเคเรียบร้อยฮะ เวลเด้งเวลเด้ง น้องโลมาอยู่ไหนวะมารับหน่อยดิเดี๋ยวฉลามมาแดก โลมามานี่มาลูกมา หนูอยู่ไหนมารับหน่อยเร็ว โอเคโลมามาแล้วขึ้นโลมาครับปึ๊บ ไปกินเนื้อมาลูก อร่อยแน่นอน อ่ะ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 ได้มาแล้วครับ โอ้เนื้อเยอะมาก เต็มตัวซะมั้งเนี่ย พอแล้วลูกกินเยอะไปปะ โอ้เนื้อมันเยอะมาก เอาละครับดูดิเนื้อยังเยอะ เฮ้ยต้องเปิดกระเป๋าล่างดิ ปึ๊บไปกี่เวลเฮ้ย พูดเป็นเล่น เวลเดียวเองเหรอกูกูหวังน้อยนะสี่เวลอ่ะ มึงให้กูเวลเดียวเองเหรอ เมื่อกี้พี่ก็ลืมดูมันได้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ อ่างั้นอัพเป็นเมลีลาเมดไปโอเคตอนนี้เวลเจ็ดสิบเก้า กูฆ่าตั้งนานให้กูเวลเดียว ของเราก็คูณเท่าไหร่วะ คูณสองเนาะ โอเคไม่เป็นไรน้อง ก็ทำให้ดูนะครับพี่จะลงดันเลเวลเจ็ดสิบเก้านี่แหละ เลเวลเจ็ดสิบเก้าก็ลงได้นะครับ เอาละครับก็น่าจะสิ้นสุดสำหรับซีรีส์สามสิบวันฉันจะลง dungeon แล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปรีวิว dungeon นะครับก็คือจะให้น้องฮีล่านี่แหละเป็นคนรีวิว โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับในซีรีส์ถัดไปสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับวู้ฮู้